ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมก็มีช่องมาแนะนำนะครับผมช่อง Play Gamer PB นั่นเองนะครับผม กดติดตามไว้เลยนะครับผมช่องนี้ก็แจกรหัส ROV แจกรหัส Free Fire แล้วครับผมแล้วก็บัตรการีน่า โอเคครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนเลยนะตอนนี้ก็อยู่ในช่อง Size Channel คลิปนี้ผมจะมาสอนรับ skin ปืนฟรีๆเลยนะครับผม skin ปืนเพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้เลยสดๆร้อนๆนะครับเราก็จะมารีวิวนั่นเองครับผมสอนรับแบบฟรีๆนั่นเองครับผม ก่อนอื่นก็อย่าลืมกระทืบไลค์ช่อง Size Channel นะผมเจ้าพ่อแห่งการแจกนั่นเองนะครับผมมา
Okay.
เรามาชม skin ปืนกันเลยโอ้โหนี่เลยนะครับผม M4A1 Purple Griffin นะครับผมโอ้โหสวยมากนะครับผม เหมือนลาย dragon มากเลยอ่ะโอ้โห สุดยอดสวยมากเลยโอ้โห แจ่มเลยอ่ะโอ้แต่ละปืนเนี่ย stat ไม่เหมือนกันนะผมจะแตกต่างกันไปนะครับผม โอ้โห สวยอ่ะโอ้โหมีบัตรสร้างห้องด้วยอ่ะ โอ้สวยมากเลยสีม่วง ก็เนี่ยก็สามารถไป drop ในไอ้นี่น่ะแผนที่นะครับผมแผนที่ก็จะเปิด เวลา 19 ถึง 22 นาฬิกานั่นเองครับผมเพื่อนๆก็ อย่าลืมไปเล่นโหมดใหม่กันด้วยล่ะก็จะเปิดเล่นเลยนะครับผม สวยมากอ่ะนะครับผม M4 Blue Griffin เนี่ยแมปใหม่ครับมาดูกันเลย เนี่ยชนะกินเรียบเนี่ยมันยังไม่เปิดนะครับผมเปิด 19 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานั่นเองโอ้โหอดเล่นกันเลยเฮ้ย no ไม่อ่ะโอ้โห จบเลยทีนี้ ผมอยากได้ปืนไอ้นั่นมากกว่าปืนสีแดง M4 สีแดงอ่ะโอ้โห เซ็งเลยนะครับผมงานนี้ ก็สวยมากเลยนะ skin ปืนนี้อยากได้เป็นถาวรอ่ะมีไหมอ่ะครับผมโทเค็นเนี่ยโอ้โห สุดจัดประหลัดบอกอ่ะโอ้โห damage 2 stack แม่นยำ1 stack โอ้โห นี่ครับผมลายไฟสวยมากเลย skin นี้อ่ะ โอ้โหเพื่อนๆก็มาเล่นได้ด้วยนะครับผม 19 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานั่นเองครับผมคลิปนี้ผมก็มีข่าวสารเพียงแค่นี้ที่มันบอกเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมกระทืบไลค์กดไลค์กดติดตามด้วยนะ